ครับต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสสมุนไพรไทยนะครับรวมทั้งพืชท้องถิ่นในประเทศเนี่ยมาแรงมากๆเลยก่อนหน้านี้เราพูดกันเรื่องของกัญชงนะครับหลังจากมีการปลดล็อกเอกชนเองก็ตื่นตัวนะครับเตรียมที่จะผลิตสินค้าเกี่ยวกับกัญชงมากมายนะครับแต่ตอนนี้ฟ้าทลายโจรก็มาแรงตามกันติดๆเลยนะครับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมครับไปพูดคุยกันนะครับถือว่าเป็นเอกชนชั้นนำนะครับเป็นผู้ผลิตรับจ้างผลิตอาหารเสริมรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับกับบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ร่วมพูดคุยกันครับกับคุณธนินทร์ศรีเศรษฐีประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง DOD Biotech ครับคุณธนินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณธนินทร์ทราบมาว่าตอนนี้มีการปรับสูตรในการผลิตฟ้าทลายโจรเป็นยังไงบ้างคะ รวมถึงออเดอร์ช่วงนี้หลายคนต้องการฟ้าทลายโจรมากเลย มากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้ ออเดอร์นี้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมคิดว่าทูตในความต้องการของประชาชนคือหลังจากที่มีให้ความสำคัญกับอาหารเสริมที่ทำมาจากพืชแผนไทยนะครับ
อา
อืมครับ
ค่ะ
ก็มีคนเริ่มมามองว่าเราจะปรับแผนผลิตแล้วก็ออกมาจำหน่ายยังไงบ้างครับ ก็มีลูกค้าติดต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้แรงกำลังผลิตของเราก็ปรับมาเพื่อที่จะรองรับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะค่อยๆเห็นมันทยอยคือในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีความต้องการเข้ามา ตอนนี้ปรับแผนผลิตเริ่มส่งออกแล้วนะครับ แล้วก็ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในปริมาณที่ที่ที่น่าสนใจเลยครับ ก็แสดงให้เห็นเลยครับว่ามันมีความต้องการในตลาดจริงๆนะครับ ในส่วนส่วนตรงนี้ครับ
อืม ครับอย่างออเดอร์ที่ติดต่อมานี้ประมาณสักกี่รายครับแล้วก็คิดเป็นกำลังการผลิตประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้ก็มันก็จะมีรายมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ที่ส่งไปแล้วก็ สี่ห้าราย แล้วจะมีออเดอร์ หรือว่ามีผู้ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาผลิตอยู่ต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเป็น roster ของมันเองอยู่แล้ว แต่ว่าลูกค้าหลักของเราที่มีที่เราส่งออกให้แล้วก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้ารายครับ
ค่ะเห็นบอกว่านอกจากฟ้าทลายโจรแล้วนะคะ
อืม
ยังได้ license สกัดน้ำมันจากเมล็ดกัญชงด้วย ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ตรงนี้ไปได้ตามแผนครับ คือประมาณ คิว สี่ ครับ ปลายปลาย คิว สี่ ต้นปีมีแถลงไว้ว่าคาดไว้ คิว สี่ หรือ คิว หนึ่ง ของปีหน้าจะเริ่มมีผลิตภัณฑ์ออก แต่ว่าคือแผนของเราณตอนนี้คือปลายปลาย คิว สี่ ก็น่าจะมีผลิตภัณฑ์ออกแล้วครับ ตอนนี้ที่คืบหน้าคือพัฒนาสูตรกับลูกค้าก็โอเคไปได้อย่างดีนะครับ ทุกคนก็มีต้อนรับดี แล้วก็ตอนนี้คอยขึ้นทะเบียนหลากหลายที่สำหรับผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
จะมุมมองการปลูกแล้วก็อินฟราตรงนั้นก็เดินไปตามแผนอยู่ครับ
อืมครับอย่างสินค้าที่เกี่ยวกับตัวสารสกัดจากเมล็ดกัญชงเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็น
ค่ะ
product ประเภทไหนที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาครับ
ก็ส่วนมากมันก็คือถ้าจะพูดถึง hemp seed oil นะครับ ก็ hemp seed oil จะมีโอเมก้าสามหกเก้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีคุณสมบัติตรงนี้และจะเป็น น้ำมันจากพืชซึ่งสำหรับหลายคนตอนนี้ก็จะมามองว่าต้องการเป็นวีแกนบ้างหรืออะไรที่ดีสำหรับสภาพแวดล้อมก็จะออกมาเป็นแนวนี้มากมากกว่านะครับหรือที่จะเป็นน้ำมันจะมาผสมกับน้ำมันอื่นๆหรือส่วนประกอบอื่นๆที่จะเป็นสูตรของแต่ละลูกค้าที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับว่าเขาอยากจะไปในทางไหนแต่ว่ามันคือ base product ก็คือ hemp seed oil ตรงนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้นอกจากฟ้าทลายโจรและพืชสมุนไพรอื่นมีบ้างไหมคะ
อืม
กระชายขาวเริ่มเข้ามาพอสมควรเหมือนกันนะครับความความสนใจตรงนี้นะครับซึ่งของเราเองก็พร้อมแล้วก็ตรงนี้มีมีเบื้องต้นเริ่มเริ่มทำทำมาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่มเข้ามาเพื่อที่จะเดินตามกระบวนการเริ่มไปขึ้นทะเบียนขึ้นอะไรเพื่อที่จะออกมาจำหน่ายก็เริ่มมีเข้ามาแล้วครับ
ค่ะมั่นใจกำลังผลิตยังเพียงพอนะคะ
อืม
ยังไหวใช่ไหมคะ
ไหวไหวไหวสู้ๆครับไหว
<laughs>
ใช้ไปได้ก็ก็ดีครับคือทางทางเราก็ จริงๆองค์กรเราต้องต้องยอมรับว่าคือสามารถพลิกตัวได้ตามสถานการณ์ของความต้องการของตลาดครับเพราะว่าเราเป็นโรงผลิตแต่ว่าหลักการของผลิตก็คือมันต้องมี
อืมครับ
efficiency ต้องต้องสามารถ ควบคุมสารควบคุมเวลาได้ซึ่งเราสามารถพลิกผลิตภัณฑ์ได้อยู่เสมอครับ
ครับอย่าง
นะครับต้อง
อาครับ
ครับผม
อย่างตัวฟ้าทะลายโจรหรือว่ากระชายขาวเองน่าจะเปิดตัวได้ภายในปีนี้นะครับ
ใช่ครับเปิดตัวได้ภายในปีนี้แน่นอนครับ
มีการคาดการณ์เบื้องต้นไหมครับว่ารายได้จากส่วนนี้จะเข้ามาประมาณสักเท่าไหร่ฮะ ตัวสินค้าใหม่ของเรา
โอ้นี่คือ เออคือจริงๆแล้วก็ถ้าจะคาดเรื่องรายได้มันอาจจะมันอาจจะต้องดูว่าความต้องการของของตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
แต่แต่ว่าตรงที่ดีคือเรามี capacity พอเพียงที่จะพลิกมาเสริมตรงนี้แล้วก็ support ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าคือผมก็เชื่อว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่โรคโควิดยังระบาดอยู่ผมเชื่อว่า demand ต้องมีอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้ชะลอลงเราก็มันก็อาจจะต้องพลิกมาใช้พืชสมุนไพรพวกนี้เพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานในระยะยาวมากขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่านะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับเราก็คือมุมมองของเราก็คือ เรื่องอาหารเสริมจากพืชสมุนไพรก็ไม่ได้ไปไม่ไปไหนณตอนนี้คือเพื่อที่จะแก้ปัญหาแต่ว่าในอนาคตคนก็จะมองมาใช้เพื่อที่จะป้องกันปัญหา
ค่ะ
อืม
ทีนี้คุณธนินคะมองว่า DOD ถือว่าปรับตัวได้ดีในช่วงวิกฤตเลยนะคะ เรามองว่าอัตราการเติบโตของบริษัทช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือผมมองถึงการเติบโตถ้าถ้าเราดูสภาพแวดล้อมของเศรษฐกิจทั่วไปนะครับ ตอนนี้คือถ้าคงที่ได้ก็ถือว่าถือว่าเป็นอะไรที่ที่ เป็น result ที่ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ากำกำลังของเราความพร้อมของเราทุกอย่างดีหมดแต่ว่าบางทีมันก็ต้องดูภาพรวม
อืม
ของ ประชาชนทั่วไปด้วยแล้วความกำลังการซื้อของเขาด้วยแต่ว่าของเราเองก็มีแผนตั้งแต่ต้นและที่ผมให้สัมภาษณ์มาตลอดคือเราก็มีแผนที่จะเติบโตตามอัตราที่เราเคยคุยกันไว้เบื้องต้นก็น่าไม่น่าจะน่าจะเทียบเท่ากับปีที่แล้วได้ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้คือแค่
อืม
นั่นคือเป้าที่วางไว้เป้าเป้าที่วางไว้แต่ว่าต้องมาดูว่า
ครับ
หกเดือนหลังนี้ อ่ามันมันหลายสิ่งหลายอย่างมันคาดคาดการณ์ยากนิดนึงจากมุมมอง
ค่ะ
ว่า สถานการณ์จะพลิกไปทางไหนก็หวังว่ามันก็จะพลิกมาในแง่ดีไวที่สุดเท่าที่ได้ครับแต่ว่ายังไงก็ตาม
อืมครับ
ของเราเองจากมุมมองเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมที่ ที่มาใช้สำหรับภูมิต้านทานหรือสำหรับสุขภาพความต้องการมีอยู่แล้วในตลาดทุกคนให้ความสำคัญกับอาหารเสริมเพื่อที่จะ มาดูแลสุขภาพก็เทรนด์ที่เห็นคือที่ผ่านมาอะไรที่เกี่ยวกับความสวยงามอาจจะกลายเป็น second priority ทุกคนจะมาดูเรื่องภูมิต้านทานมากกว่าณตอนนี้นะครับ
อืมครับคือตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดเองตลาดอาหารเสริมเองก็ถือว่าขยายตัวอย่างร้อนแรงเลยถูกต้องไหมครับตอนนี้
ก็ใช่ครับอย่างอย่างออร์แกนิกคือมันก็จะมีปัจจัยคือมันคือ one time covid คือสถานการณ์ที่ไม่ไม่ normal อันนี้ก็ต้องต้องยอมรับกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นกระแสมันก็มาอยู่แล้วว่าอาหารเสริมและสุขภาพแล้วก็เอ่อคือออกกำลังกายหรือความสวยงามอะไรมันก็มามาแรงอยู่แล้วคือตามตามลำดับของของเทรนด์โลกอยู่แล้วนะครับมีอาหารเสริมเกี่ยวกับการย่อยอาหารพวกโปรไบโอติกหรืออะไรพวกนี้ก็ทางเราก็มีเริ่มเริ่มจะผลิตจำหน่ายออกตลาดแล้วนะครับก็มันก็มันก็มีหลากหลายสัดส่วนที่เราต้องมามองว่าอาหารเสริมมันเป็น
อืม
มันเป็น industry ที่ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่า industry ทั่วไปนี้คือตกเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณธนินนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณ